สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Plant vs Zombies 2นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเนื้อเรื่องตะวันตกสุดเถื่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อเลยนะครับ ตะวันตกสุดเถื่อน ภารกิจที่ 6 ปลูกผักและตั้งรับการบุกของซอมบี้ เขาจะเลือกผักมาให้เราอีกหรือเปล่าครับ เราได้เลือกผักเองนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถใช้ทานตะวันได้ เอาอะไรไปสู้ดี ผัก3หนาม วอลนัท มังกรกระลำผัก2ระเบิดแบบนี้ดีกว่า น่าจะโอเคครับ มาถึงเราเอาวอลนัทวางก่อน อะไรไม่รู้เอาวอลนัทวางก่อน ตามด้วยหนาม เราก็ผัก3วาง เลื่อนลงมาแบบนี้ คุม2เลน มังกรมายืนตรงนี้ มังกรยืนตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็ได้มังกรอีก2แล้วเนี่ย เป็นมังกร2ยืนไป ยืนแบบนี้เลย ลองดูครับชนะไหม มาแล้วมาแล้ว มันจะหนักตรงกลางหน่อย เพราะว่าตรงกลางนี่ไม่มีมังกรช่วยพ่นนะครับอ๋อมีนี่นะ เพราะว่ามังกรพ่นได้3เลนลืมไปโทษที ผีเปียโนมันก็จะทำให้หนามเราพังนะครับ มาอีกตัวหนึ่งละ พังไป ถ้ามันมีปัญหามากก็ บ้วนเลยครับ มังกรก็จบไปแบบนี้ บ้วนมันลงไปแบบนี้ เวฟสุดท้าย เวฟสุดท้ายยังไงครับ เปียโนอยู่ข้างบน บ้วนลงไป โอเคพังไป ทีนี้ก็เหลือข้างล่าง มีเปียโนมาด้วยเว้ย เปียโนมันจะทับวอลนัทเราเนี่ย โอเค มันทับวอลนัทเราไปแล้ว มันไม่จะแต่มันทับเลย เราก็เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วครับ ตายไป มาแล้วผัก5 โอ้โห พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน ต้องดูว่ามันเขายิงยังไงนะครับ ผัก5เนี่ย Plant multiple time on the same spot to multiply damage ปลูกผัก5ซ้ำไปในที่เดิมหลายๆครั้ง เพื่อที่จะทำ damage แบบหลายครั้งนั่นเอง โอเคผมคราวนี้เราลองเล่นผัก5ดูไหม แต่ก่อนอื่นก็ต้อง double ทานตะวันก่อน double ทานตะวัน น้ำแข็ง วอลนัท ผัก5 หนาม ระเบิดบล็อกชอย แบบนี้ครับ ลุย ผัก5ที่ใช้เงินสร้างแค่125เองนะ อย่าเพิ่งมา เราก็ใส่ผัก5ไว้ตรงรถนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาจะให้เขายิงตรงไหนเนาะ เพราะว่าเขายิงแบบ repeat ยิงซ้ำอยู่แล้วไง ไหนลองสักดอกก่อนสิ เขาจะพ่นไปเป็นผัก1ก่อน ก็การพ่นก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ วางผัก5ลงไป ผัก5-2ครับผม เป็นผัก5ที่ ตอนนี้ยิงได้แค่2นัดอยู่ อีกหน่อยมันจะโหด ตอนนี้ยังไม่โหด วางวอลนัทไว้ ไหน ดูประสิทธิภาพดิ นี่ผัก4เป็นไงล่ะ โอ้สุดยอด อ่ะผัก5เลยครับ ปลูกเพิ่มอีกได้ไหมผัก5ไม่ได้แล้วครับ ได้แค่นี้ครับ เขาบอกว่าอย่าเยอะ อย่าเยอะ <laughs> อย่าเยอะอย่าเยอะ พวกนั้นก็ปล่อยมันกินวอลนัทเราไปก่อน หิวอะไรกันขนาดนั้นเพื่อน บล็อกชอยมา บล็อกชอยต่อยเอา ไอ้ข้างล่างนั้นก็ไม่ต้องมา ระเบิดไป บล็อกชอยข้างบนจะไม่ไหวนะเนี่ย เฮ้ยไหวอยู่ เฮ้ยไหวว่ะบล็อกชอยโหดว่ะ บล็อกชอยต่อยไป ต่อยผีหัวถังไป วางหนามให้เยอะๆครับ เราชอบหนาม โอเค นี่ใช้ผักน้อยมากเลยนะเนี่ย วางหนามอย่างเดียวเลยอะไม่ทำอะไรเลยอะ ข้างล่างช่วยบล็อกชอยหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ข้างบนก็แย่ เอาวอลนัทวางไว้ก่อนกันแล้วกัน ฆ่าไอ้นั่นก่อน ผัก5ของเราสุดยอด โคตรโหด ระเบิดทิ้งไปเลยแล้วกันรำคาญ จบไป ปุ๋ยนี่แบบล้นๆ เอ๊ะ ด่านนี้เราแทบไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนี่หว่า ต้องการสมองอร่อยอร่อย รางวัล 500 US ดอลลาร์ เรามีเงินจริงๆนะ สมองคนเราปกติเนี่ยมันมีค่าเกิน500 เหรียญแน่นอนครับ เพราะ 500 เหรียญเนี่ยมันแค่ 15,000 บาท แต่ถ้าสมองใครมีเซลล์แค่ 84,000 เซลล์เนี่ยก็ขายไปเถอะครับ ไร้ประโยชน์เนาะ โอเคครับ ตะวันตกสุดเถื่อนภารกิจที่8ครับ เอาชีวิตรอดจากการบุกอย่างหนักหน่วง โดยห้ามเสียรถตัดหญ้าเลยแม้แต่คันเดียว มันเสียไม่ได้หรอก เพราะนายไม่ให้รถตัดหญ้าเรามาเพื่อน โอ้โห เอลกิกันเต้ครับ แล้วก็ผีอะไรต่างๆมากมาย วางลงไปก่อน มาวางผัก5ลงไปให้เรียบร้อยครับ เราใช้ผัก5เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายๆแบบนี้ ไป วางกันไว้ก่อน วอลนัทวางกันไว้ ข้างบนมา ตรงกลางมา มากันทุกที่เลยครับ รวมพลังกัน ผัก5 2อันก็กลายเป็นผัก10สินะ เขานับเป็นอย่างนี้ป่ะ ผัก10เหรอ มีด้วยเหรอ <laughs> ถ้าเกิดผัก5รวมกัน3อันก็เป็นผัก15อย่างนี้ครับ มันเป็นไปได้นะครับ ผัก15ข้างล่างมีผีไอ้นี่มาครับ เขาเรียกว่าเป็นผีชุดเกราะกันกระสุน ตายกันไปก่อน วางวอลนัทขวางไว้ ผักหน้าหลังวางไว้ วางเกะกะเกะกะไว้ก่อนครับ เปียโนมาต้องใช้ผัก5 3อันครับ กลายเป็นผัก15ไปขึ้นไปข้างบนบ้าง โอ้โห เอานี้ไปก่อน โอเค พี่เข้ามากันเยอะครับ เอลกิกันเต้มาด้วยครับ เอาข้างบนก่อน หาอะไรไปเกะกะมันไว้ อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา มาแล้ว โอ้โห มันไม่เคยฟังเราเลยครับ เอลกิกันเต้ครับ เกะกะกันไว้ก่อน ทวงเวลาไว้ก่อน เออ ตายไป โอ้โห มากันเยอะครับ เดี๋ยวให้มันกินไอ้นี่ไป ปึ๊บ กินผักไอ้นี่ไปครับ เขาเรียกว่าถั่วเผ็ดนั่นเอง ข้างบน ใส่ปุ๋ย ปึ๊บ แบบนี้ เอาถั่วเผ็ดให้มันกินไปก่อน ถ่วงเวลาไว้ก่อน มาอีกแล้ว ผักหน้าหลังมา แล้วเลื่อนอันนี้หนี ตรงนี้ตอนนี้ต้องค่อยๆเล่นนะครับ เดี๋ยวกิกันเต้มาฝั่งนี้ ฆ่ามัน ข้างบนคายเออร์กินเต้ให้ได้ก่อน มันจะไม่ไหวเอานะครับเนี่ย อ้วนบ้วนบ้วนผักสอง ขยับหนีโอเค ขยับหนีโอเค ได้เหรอแบบนี้ขยับหนีได้ด้วยเหรอ ตาย ตายไหมขยับหนี ขยับหนี เออ โอเคขยับหนี เฮ้ยได้ว่ะ <laughs> เอ้า รถเข็นมันใช้แบบนี้ได้เหรอ อย่างนี้ก็มีด้วยเว้ย ได้ชิ้นส่วนอะไรมาบ้างครับ ได้เงิน100แตงโม เยี่ยม ผัก5ได้มาอีก4ตะวันตกสุดเถื่อนภารกิจที่9เอาชีวิตรอดให้ได้ จากการบุกของซอมบี้โดยผักที่เราเลือกมาให้แล้วอย่างดี เอาอีกแล้วเหรอครับ ผักที่เลือกมาให้อีกแล้วเหรอครับ เลือกอะไรมาให้เราครับ ดูก่อนสิ ทานตะวัน โอเค ก็เป็นผักธรรมดาธรรมดา เฮ้ย มีแตงโมน้ำแข็งด้วยนี่นะ เปิดหัวมาด้วย ซอมบี้คาวบอย ให้มันกิน ถั่วเผ็ดไปก่อน ลองวางเป็น ผักสายฟ้าดูแล้วกันเนาะ เริ่มช็อตกันแล้วครับ ก็เหมือนจะดีนะ ข้างบนก็มา เอาข้างล่างตายไหมเนี่ย ถ้าไม่ตายจะเอาถั่วเผ็ดยิง อ่ะ กินถั่วเผ็ดไปซะไป เฮ้ยเดี๋ยว นี่บุกไปถึงตรงนั้นได้ยังไงครับผม ขวางไว้ก่อน เกกะเกกะไว้ก่อน ไหนลอง สายฟ้าฟาดดิ เออ นั่นแหละ ผีระเบิดอย่าเพิ่ง กินผักเราก่อน โอ้ มันไม่เคยฟังเราเลยผีระเบิดเนี่ย สายฟ้าฟาดกันไป ผีระเบิดอย่าเพิ่ง ผีระเบิดกินผักเราก่อน ไปอีกแล้ว ผีระเบิดที่ไม่เคยฟังเรา อ่ะ พ่นไปครับ วอลนัทวางขวางไว้ก่อน เฮ้ย เรามีแตงโมนี่นะ เก็บตังค์เอาแตงโมดีกว่าไหม จัดแตงโมสิ ขอหนึ่งทีสิแตงโมอันตีดิ ปึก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 ปาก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 โอเค ใช้ได้ แตงโมสโลได้ดีมากเลยครับ เขาคือแตงโมไม่ธรรมดา เขาเป็นแตงโมน้ำแข็งนะ ขออีกทีสิ เรามีปุ๋ยเยอะครับ นั่นแหละ ชนะด้วยแตงโมน้ำแข็งเนี่ยแหละ มันก็จะแลมั่วๆหน่อยนะครับ ภารกิจนี้ แต่ว่าโอเคอยู่ใช้ได้ เอาไอ้นี่มาให้มันกิน ถั่วเผ็ด เดี๋ยวมันก็จะตายของมันเอง นั่นแหละ ตายไปเรียบร้อย จบ ทีนี้เราจะใช้ผักสายฟ้ายังไงให้คุ้มค่าที่สุด คือโจทย์ของเราแล้วครับ มันต้องมีวิธีใช้ที่ดีแน่นอน ตะวันตกสุดเถื่อนภารกิจที่10ครับผม คราวนี้ มีผีไก่มาด้วยเว้ย ไหนดูซิ Lightning Lead Zap Several Chicken อ๋อ โอเค ช็อตไก่ได้ เอาไปแก้ทางผีไก่ เอาถ้างั้นก็สวยดีครับ มาทันตะวัน เดี๋ยวเราเอาพวกผักที่ได้ boost Zen Garden ออกมาด้วย ก็จะมีนี่เอา potato mine ออกมาครับ แล้วก็ตัวแก้ทางไก่ bok choy วอลนัทผักน้ำแข็งและหนามแบบนี้แก้ทางไก่นั่นเอง ไอ้เจ้าไก่ผีไก่เนี่ยมันจะถ้าเกิดเราตีเขานะครับ แล้วเขาเชือกขาดเนี่ยเขาก็จะปล่อยไก่ มาโจมตีผักเรานั่นเอง ซึ่งมันจะมากันเยอะมาก น่ารำคาญสุดๆ potato mine วางลงไป ไอ้นี่ก็แช่แข็งไปก่อน แช่แข็งไปก่อนครับ เราจะวาง potato mine เยอะๆเลย แล้วก็วางนี่ด้วยนะครับ สายฟ้าด้วยนะ สำคัญเลย วางวอลนัทด้วย potato mine วางอีกฟึบฟึบสุ่มสุ่ม ทุกอย่างคือการสุ่ม ระเบิดไป มาแล้วครับผีไก่ โอ้ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับ มันมีผีไก่เล็ดลอดไปได้ เนี่ยมันป่วนแบบเนี้ยผีไก่เนี่ยมันป่วนแบบเนี้ย วางไปครับ บึ้มบึ้มไป มาอีกแล้วครับ มาอะไรกันเยอะแยะครับผีกงผีไก่ครับ ต้องรีบวางวอลนัทกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวผีไก่มันมา วางให้ครบไปก่อนระเบิด potato mine ปึ๊บบึ้ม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 โอเค bok choy วางสำรองไว้ไปผีไก่ข้างบนแช่แข็งไว้ก่อน รอจังหวะครับเราจะเอาวอลนัทวาง กันไว้ มันกันไม่ไหวไว้กันไม่อยู่ ผีเขาเยอะครับเดี๋ยวไม่ทันแช่แข็งก่อน วางลงไปวอลนัทโอเค bok choy ต่อยมันไปก่อน ต่อยได้บ้างต่อยไม่ได้บ้าง อย่าเพิ่งมา โอเค แช่แข็งมันไปก่อน มันมากันเยอะนะครับพี่อาร์มองไม่ทัน ใจคอพี่อาร์มนี่จะไม่ใช้นั่นเลยนะพวกไอ้รถเข็นทั้งหลายอะ <laughs> ทำไมพี่อาร์มไม่ค่อยชอบใช้วะ อันนี้ก็ เป็นนิสัยส่วนตัวหรือเปล่า มาใช้ซะหน่อยครับใช้ซะหน่อยใช้ซะหน่อย เผาน้ำแข็งวางๆไว้ก่อนเกกาเกกาไว้ ดีนะครับที่เขาไม่มีผีกระโดดมานะครับไม่งั้นก็จะวุ่นวายไปมากกว่านี้ โอเคอยู่แล้วล่ะอยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาแล้วล่ะจบ โอเคเยี่ยม ดีมันฝรั่งมามันช่วยได้เยอะนะครับบึมบัมบึมบัมกัน สนุกสนานทีนี้ก็ต้องไปปลูกผักใน Zen Garden เพิ่มอีกเพราะว่าเราเอากระหล่ำไม่ใช่มันฝรั่งมาใช้ละอ่ะปลูกผักเพิ่มเข้าไป ได้อะไรมาโอ้ได้มันฝรั่งอีก สบายครับ EP หน้าก็เตรียมใช้มันฝรั่งอีกครับ เดี๋ยวผมนั่นนี่คือเกม Plant vs Zombie นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มมิสเมอร์และเกม Plant vs Zombie ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม